ช่วงมาม่าฮาหลังฉาก
เพียนจีบอลเป็นอะไร
นี่คือหน้ายิ้มนี่คือมีข่าวดีนะเนี่ย
อ้าวก็มาเลยนั่งเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมบุ
ถึงถึงฤดูผสมพันธุ์
ไม่ใช่พี่รู้ไหมวันนี้ใครมาเป็นแขกรับเชิญ
ใคร
สวยที่สุดดังที่สุด
ท็อปดารินุช
ไม่ใช่ท็อป อ้ำ
โอ้กาบึกอภิชาติ
ไม่ใช่
อ้ำไหน
อ้ำพัชราภา
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
มาแน่นอนพี่
เฮ้ยอยู่ในใจเสมอเลยเนี่ย
เขาจะมา
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยววันนี้ขอเล่นคู่เขาหน่อยดิ
โอ้ไม่ได้พี่เป็นพระเอกอยู่เรื่องนี้
ต้องของผมเป็นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บทบาทไม่ถึง
ให้น้องได้ไหม
อย่าเถียงกัน อย่าเถียงกัน
อะไรอ่ะ
น้องอ้ำเขาบอกบอกว่าใครที่เล่นเป็นพระเอกคู่กับเขาต้องสะอาดปากต้องไม่เหม็นจักแร้ต้องไม่ดำขาหนีบต้องไม่เปียก
เออเออใช่ใช่ไอ้ขาหนีบสำคัญเลยอ่ะ
อืม
เออ
ขอหน่อยขอหน่อย
ฟี่ฟี่เป็นพระเอกได้
เออแล้วพี่หอมจริงว่ะ
เออ
เออ
สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดี
วันนี้เป็นผู้กำกับเดียวเนี่ย
วันนี้พี่เอกไม่อยู่ผมรับหน้าที่เป็นผู้กำกับครับตกลงวันนี้ใครเป็นพระเอกฮะเพราะว่าน้องมาคุณอ้ำมา
ผมครับ
ผมครับผมอาบน้ำแล้วครับ
พี่ดีกว่า
วันนี้หนง
มันแค่เอาแค่คนเดียวฮะในแก๊งสามชาติหนึ่งคน
ขอวันหนึ่งนะ
งั้นเป็นโหน่งแล้วกันนะครับ
ผู้กำกับก็ตัดสินแล้ว
ได้ไหมได้ไหมหรือว่าไงหรือต้องแข่ง
มีใต้โต๊ะไหมเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเพราะบทนี้มันเป็นบทที่แบบพระเอกต้องเข้าไปขอความรักแล้วก็จุมพิษนางเอกเบาๆที่หน้าผาก
เฮ้ย
เบาๆเบาๆนะฮะ
เบาอ่ะ
เอางี้ลองสมมติตุ๊กกี้เป็นอ้ำก่อนนะ
อ่ะ
พระเอกเข้าไปนางเอกกำลังซึมๆอยู่ปั๊บ
ไม่ได้เข้า
พระเอกเชยหน้านางเอกขึ้นเชยหน้านิดนึงปั๊บพระเอกเห็นแล้วค่อยๆบรรจงจูบไปค่อย
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ยังไม่ได้แปลงหน้าใช่ไหม
เดี๋ยว โอ้โหพี่โหน่งขมคอเลยอ่ะ
ใครตดวะเมื่อกี้
ไม่ตดก็ทำเงี้ยอย่างเงี้ยแค่นี้เองอ่ะ
พี่โหน่งปากเหม็นเป็นพระเอกไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเอาหันหน้าไปทางโน้น เดี๋ยวหนูก้มมาอู้
น้ำหนวกนี่เนี่ย
คือทุกรูในในร่างกายพี่ออกมาหมดแล้วอ่ะ
ๆเฮ้ย
นี่มันออกแบบรูขุมขนเลยนะ
นี่อันนี้นี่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  โอ้โห
โอ้ เร็วคุณอ้ำจะมานะเนี่ย
แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟันก่อน
แม่
ไอ้บ้าเขาใส่นี่เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเออมันทางนี้เหรอทางนี้เปล่า โอ้ได้หรือเปล่าเนี่ยตกลงได้หรือเปล่าเนี่ย
คืนเลยคืนเลย มันล้างไปในลำไส้ด้วยโอ้
ตกลงใครจะเป็นเนี่ย
ลงเอง
แน่นะแน่ใจนะครับ ครับ คุณอ้ำมาแล้วเหรอ
อุ้ยอยากเห็นนะ
อยากเห็นอยากเห็น
เดี๋ยว โหน่งคนเดียวเท่านั้นที่ได้เข้าไปใกล้ๆนะฮะพวกเรารออยู่นอกนอกนอกสแตนนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย พี่ดอก พี่ดอก
เอาเอานี่ไปฉีดปากมาที่ไหนเนี่ย
พี่ดอก
ฉีดปากพี่มันฉีดจักรแล้
เอ้า
โอ้ย
โอ้ดูสิดูคนเราอะบาปกรรมเยอะนะ